สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย เดากันนะคะ คัดเลือกมะยมลูกดีๆ มาทำมะยมเชื่อมนะคะ ตอนนี้คัดเสร็จแล้ว ลูกไหนเน่าก็ไม่เอาหรือเล็กเกินไปก็ไม่เอานะคะ เอาแต่ลูกใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะ ต่อไปจะนำไปทำอะไรต่อไปดูกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะนำเกลือแกงสักสองช้อนโต๊ะนะคะ มาละลายน้ำ แล้วก็จะเอามะยมแช่ลงไปนะคะ เอามะยมแช่ลงไป มะยมที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ คัดแต่ลูกสวยๆมา แช่ให้ท่วมนะคะ หลังจากนั้นก็แช่ไว้สัก2 คืนนะคะ ก่อนที่จะดำเนินการทำอะไรต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมน้ำปูนใสกันนะคะ ซื้อปูนแดงที่กินกับหมากมานะคะ ใช้ปูนแดงประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ไปในขวดน้ำดื่มนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปประมาณเต็มขวดก็ได้นะคะ แต่นี่ใส่ไปค่อนขวด ประมาณ1 ลิตร เพราะขวดนี้มันลิตรครึ่งนะคะ หลังจากนั้นปุ๊เขย่าให้ปูนแดงละลายนะคะ ให้ใส ทิ้งไว้ให้ปูนแดงใสนะคะ นี่คือวิธีทำน้ำปูนใสนะคะ ทิ้งไว้1 คืน ให้น้ำปูนใส และจะเอาส่วนที่ใสมาแช่นะคะ มาแช่มะยมต่อ อ้าว มาดูกันนะคะว่าแช่น้ำเกลือ2 คืนแล้วเป็นอย่างไร เราก็แช่ไว้แล้ว2 คืนนะคะ น้ำเกลือ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่กระชอน เพื่อจะนำไปแช่น้ำปูนใสต่ออีก1 คืนนะคะ ถ้ากลัวเค็มมากก็ ล้างน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ ล้างเอา กลิ่นของ ความบูดเปรี้ยวออกหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะพอสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะแช่ น้ำปูนใสต่อนะคะ น้ำปูนใสเราเตรียมไว้ ทำไว้หลายคืนแล้วนะคะ แช่ไว้1 คืน2 คืนจนใสแล้ว เทลงไปเลยค่ะนี่ จะมีเทเบาๆนะคะไม่ให้ขุ่น อ้าวแดงเล็กน้อย ไม่เป็นไร ใสมีแดงปนเล็กน้อย แช่น้ำปูนใสไว้1 คืนนะคะ แล้วค่อย มาทำการเชื่อมต่อนะคะ มาดูกันนะคะหลังแช่น้ำปูนใสมา1 คืน นี่นะคะ หลังจากนั้นก็เท ลงใส่กระชอนนะคะ เพื่อเอาน้ำปูนใสออก นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ ไม่ต้องล้างนะคะนำไปเชื่อมได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเชื่อมมะยมนะคะ อันนี้มะยมแช่ เกลือและน้ำปูนใสเรียบร้อยแล้วให้สะเด็ดน้ำ ใส่น้ำเปล่าลงไปสัก1 ถ้วยครึ่ง ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้ ลงไป1ถ้วยนะคะ ให้ น้ำตาลละลาย มะยมเราประมาณครึ่งกิโลนะคะ ใช้น้ำตาลประมาณ1ถ้วย ก็ประมาณ2ขีด3ขีดนะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ให้น้ำตาลละลายนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ ผลเป็นอย่างไร ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จะแดงได้ที่แล้ว ก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ พอแดงได้ที่แล้วก็จะปิดไฟ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำเชื่อมจนเย็นนะคะ แล้วค่อยมารับประทานกันนะคะ เคี่ยวจนแดงประมาณนี้เลยนะคะ แดงเข้มเลย แล้วทิ้งพักไว้ในน้ำเชื่อมให้เย็นและค่อยตักขึ้นนะคะ ให้มันอมน้ำเชื่อมให้เม็ดโตๆก่อนนะคะ แล้วค่อยตักขึ้น เรามาชิมกันนะคะ มีน้ำเชื่อมด้วย ไว้กินกับน้ำแข็งก็ได้ น้ำแข็งใสนะคะ มาชิมกันเลยว่าอร่อยไหมเอ่ย อมเปรี้ยว อมหวาน เค็มเล็กน้อย อร่อยค่ะ อีกสักเม็ดนะคะ นี่นะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม 3รสนะคะ เค็มเล็กน้อย หวานนำ เปรี้ยวตามนะคะ อร่อยค่ะ ขอชิมอีกเม็ดนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ